สวัสดีพี่ๆสวัสดี เอฟ ซี นะครับ กับช่องความรู้มีไว้แบ่งปัน สำหรับคนที่ใช้กระบะยี่ห้อเชฟนะครับ มี พี่ๆ เอฟ ซี เพื่อนๆน้องๆถามมานะว่า ช่วย แนะนำวิธีการตั้งเบรกมือหน่อยว่าเบรกมือสูง ใช้แค่ไขควงตัวเดียวนะฮะ ใช้ฝั่ง แบน นะฮะ นี่สูงเกิน พี่ๆเพื่อนๆถามว่า เราตั้งยังไง ไม่ยากนะครับ ตอนนี้ของผมก็ไม่สูงเท่าไหร่ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูแล้วกันนะว่า เราตั้งยังไง เหมือนกับพวก โตโยต้า เหมือนพวก อีซู เหมือนกันครับ ตั้งง่ายๆครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งกันครับ กับช่องความรู้มีไว้แบ่งปัน ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามนะฮะ ก็อันดับแรกเลย อ่ะ พอเราดึงเสร็จเรารู้สึกว่ามันสูง แล้วก็อันดับแรกครับ เตรียมไขควง แล้วก็ปล่อยเบรกมือ ปล่อยไปเลยฮะ ไขควงนี่คือไขควงเอาตัวแฉกนะครับ แล้วก็เราก็มาข้างล่าง ตั้งมันจะอยู่ข้างหลังนะครับ ข้างล้อหลัง เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ อ่ะ ตอนนี้ผมมุดมา ข้างล่างนะครับ ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆดูให้ชัดๆครับ ตรงล้อหลัง ข้างล่างฮะ มันเรามุดมาข้างหลัง จริงๆไม่ต้องมุดมาอย่างนี้ก็ได้ครับ อันนี้ผมมุด เพื่อถ่ายทำให้พี่ๆได้ดูฮะ จะได้ดูชัดๆ ก็เหมือน โตโยต้า เหมือน อีซู ฮะ เหมือนกัน มันจะมีลูกยางอยู่ ตรงนี้นะครับ ข้างหลัง ลูกยางกันฝุ่น อ่า เราแกะออกมาฮะ วางไว้นี้ก่อน แล้วก็ ใช้ไขควง ตัวแบนนะฮะ แหย่เข้าไป ตรงนั้นมันจะเป็น มันจะเป็นเหมือน เหมือนสเตอร์ เหมือนเฟืองนะครับ ง่ายๆ แล้วก็แหย่ แล้วก็งัดลงฮะ เราจะเห็นเลยว่ามันเป็น อันนี้ฮะ แหย่เข้าไป พอเราโดน งัดขึ้นครับ มันก็จะดังแก๊ก แก๊ก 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 อ่า ดังอ่ะ ตั้งก็อย่าตั้งเยอะนะฮะ ตั้งแค่พอดีพอดี ตั้ง ฝั่งนี้ที แล้วก็ไปตั้ง ซ้ายขวานะครับ อ่ะ เรานับ นับ นับเอาก็ได้ ตั้ง บิดขึ้น แก๊กแก๊กมันจะดังอ่าฝั่งนี้ผมตั้งไปประมาณสี่ เดี๋ยวผมก็ต้องไปตั้งฝั่งนู้นประมาณสี่ อ่ะพอตั้งเสร็จปั๊บ หมุน แหย่เข้าไปแล้วหมุนงัดขึ้นนะครับ มันก็จะ เนี่ย แหย่เข้าไปพอโดน เฟืองเขาแล้วงัดขึ้นมันก็จะดังแก๊กแก๊ก แก๊กแก๊กอ่าเรานับจำนวน ทีนี้เราก็ออกไปแล้วก็ไปดึง เบรกมือดู อ่ะเมื่อกี้ผมตั้งไป ซ้ายขวา ทางซ้ายทางขวาอย่างละ สี่แก๊กนะครับแล้วเราก็มาดึงดู จริงๆเบรกมือถ้าสูง อย่างเงี้ย ปรับ ได้เลยนะฮะมัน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 สูงเกินไป ปกติ ดึงแก๊ก แก๊ก อ่ะแค่นี้พอฮะจริงๆแค่นี้ก็อยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาทดสอบกัน ไปดูนะ อ่ะแค่นี้เองฮะแก๊กแก๊ก หนึ่งสองสาม นะฮะ แค่นี้เองก็อยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องสูงมากนะครับถ้าสูงมากเราก็ตั้ง ให้เขาต่ำลงหน่อยเราก็ปรับเอา แค่นี้พอฮะ กำลังพอดี ก็ ทำให้พี่ๆดูแล้วนะฮะว่าวิธีการตั้งตั้งแบบไหน ไม่ยากฮะง่ายๆเราทำเองได้ครับ ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามขอบคุณ พี่ๆที่ เข้ามา ชมคลิปนะครับ ผมก็เป็นวิทยาทาน เล็กๆน้อยๆฮะที่เราสามารถแก้ปัญหาเองได้ ไม่จำเป็นต้องถึงช่างครับ ง่ายมากครับ ฝากติดตามด้วยนะฮะขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับขอบคุณพี่ๆครับสวัสดีครับกับช่องความรู้มีไว้แบ่งปันครับขอบคุณครับ